สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกมะลิมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละแปดสิบห้าเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงเส้นริบบิ้นทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ทาบลงไปประมาณนี้นะคะ เหลือไว้ประมาณสามเซนติเมตรค่ะ หลังจากนั้นเราก็พับลงไปเลยค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านยาวกว่านะคะ เอาไว้ด้านบนค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ต่อมาเอาเส้นที่สองมาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนกว่านะคะ ต่อมาเป็นเส้นที่สามค่ะ เอามาคล้องเส้นที่สองนะคะ ต่อมาค่ะ เส้นสุดท้าย จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราได้ฐานสี่ เราจะทำฐานแปดนะคะ แต่ละมุมจะมีสองเส้นนะคะ เส้น เส้นจากทางขวามือพาดเฉียงขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นจากด้านบนพาดเฉียงมาทางซ้ายค่ะ เส้นจากทางซ้ายพาดเฉียงมาทางด้านล่างออกมาทางขวา เส้นจากข้างล่างพาดเฉียงขึ้นไปนะคะ สอดเข้าไปเลยค่ะ แล้วดึงออกไปค่ะ วางลงไปค่ะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐานนะคะ ต่อมาเป็นเส้นที่สองค่ะ พาดทับเส้นที่หนึ่งลงไปค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สามค่ะ พาดทับเส้นที่สองค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พาดทับเส้นที่สามลงไปค่ะ ต่อมานะคะ วางเส้นล่างสุดลงไปค่ะ แล้วหยิบเส้นใหม่ขึ้นมาทดแทนนะคะ เส้นต่อมาค่ะ วางเส้นล่างสุดลงไปค่ะ แล้วหยิบเส้นล่างนะคะ ขึ้นมาทดแทนค่ะ เส้นต่อมาค่ะ วางเส้นล่างสุดลงไปค่ะ แล้วเราก็หยิบเส้นใหม่ขึ้นมาทดแทนค่ะ ต่อมานะคะวางเส้นล่างสุดลงไปค่ะ แล้วหยิบเส้นล่างนะคะใหม่ขึ้นมาทดแทนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้างล่างก็หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ วางเส้นล่างสุดลงไปค่ะ ระหว่างเส้นนี้กับเส้นนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นล่างสุดเส้นต่อมาทะลุออกช่องที่หนึ่ง เส้นล่างสุดเส้นต่อมาทะลุออกช่องหนึ่ง ทะลุออกช่องที่สอง เส้นต่อมาค่ะ ทะลุออกช่องหนึ่ง ทะลุออกช่องสอง ทะลุออกช่องที่สาม เสร็จแล้วค่ะ เราจะได้ฐานส้มครึ่งลูกนะคะ หลังจากนั้นเราก็พลิกกลับด้าน เริ่มจากเส้นนี้เรานับหนึ่ง นับสอง แล้วก็นับสาม ปลายริบบิ้นอยู่นี่ค่ะ เอามือล็อกไว้นะคะ ต่อมาเส้นนี้เราก็นับหนึ่ง นับสอง นับสาม พาดลงหน้าช่องที่สามค่ะ ต่อมาเส้นนี้เรานับหนึ่ง นับสอง นับสาม พาดลงหน้าช่องที่สามค่ะ ต่อมาเส้นนี้เราก็นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นะคะ พาดลงมาที่หน้าช่องสาม ทั้งหมดห้าเส้นค่ะ ตอนนี้ได้สี่เส้นแล้วนะ เส้นสุดท้ายเส้นนี้ หนึ่ง สอง สาม พาดลงหน้าช่องที่สามค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นด้านในสุดผ่านเส้นสุดท้ายมาค่ะ ทะลุออกช่องที่หนึ่ง ต่อมาค่ะ เส้นด้านในสุดผ่านเส้นสุดท้ายมาทะลุออกช่องที่สอง ผ่านหนึ่งมาทะลุออกสองค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ ผ่าน ผ่านหนึ่งมานะคะ ทะลุออกช่องที่หนึ่ง ทะลุออกช่องที่สอง ทะลุออกช่องที่สามค่ะ เรียบร้อยค่ะ พลิกกลับด้านมาค่ะ ขั้นตอนนี้แม่เหมียวใส่เหรียญไปก่อนเลยนะคะ สอดเก็บตามลายเส้นค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ พอเราสอดครบแล้วเราก็ดึงให้กระชับเลยนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ ขั้นตอนที่แม่เหมียวจะเริ่มนะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เราก็นับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่ หลังจากนั้นก็พาดเฉียงลงมาเลยค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับ จับที่ปลายริบบิ้นกลับมาค่ะ แล้วสอดลงไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ สอดออกมา ต่อมาค่ะ เส้นนี้เราจับขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมานะคะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ สอดเส้นถัดไปเรื่อยๆนะคะ จากเส้นแรกที่เราทำนะคะ ต่อมาค่ะ เส้นนี้จับริบบิ้นขึ้นมา จับปลายริบบิ้นขึ้น กลับลงมาด้านล่างค่ะ แล้วสอดลงไปนะคะที่ฐาน เส้นต่อมาเส้นนี้จับริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับปลายลงมาแล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ ชี้ขึ้นไป จับลงมาค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปแล้วก็จับปลายริบบิ้นไปค่ะ สอดลงไปนะคะ เราทำให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะดอกมะลิของแม่เหมียว พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นนะคะ สอดไปตามลายเส้นเลย หนึ่ง สอง สาม สอดให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ นี่ค่ะดึงเส้นริบบิ้นออกมา สอดให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ เดี๋ยว เราตัดปลายให้ครบเลยนะคะทั้งแปดเส้นนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ